เลยเหมือนเอาตัวใหม่มาเป็นว่าเนี่ย
มาเลยมาเลย เค เอฟ ซี เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับผม <laughs> ฆ่ามันฆ่ามันเราต้องไปฆ่ามัน ไปเต้ละลูกพ่อ ไปเลยไปเลยบุกเลยบุกเลย
Minions will be deployed in three seconds.
ใส่ละใส่ละ
มันเล่นใส่กูบอก
Time's up.
โทรศัพท์คือสะสะ
Just give up.
มาเลยมาศูนย์หนึ่งวยานดอก
Always one step ahead.
แตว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 ฆ่ามัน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 ฆ่าไปเลยฆ่าเลย
Pick your battles wisely.
บอกว่ากูเล่นตลาดแล้วกัน กูบอกจะว่ากูเล่นตลาดแล้วกัน
อยากให้แค่ว่าออกจากกล้อง
โอเคได้แต่ว่าเดี๋ยวของกู
มาแม่มาแม่หนีไปใส่ล่ะ
นี่เดี๋ยวไปโยนลง บอกว่าบอกจะว่าบอกจะว่า
This is
โอ้ยังนำขากูอีกด้วย <laughs>
<laughs> ป้อมแตกไปหนึ่ง แล้วป้อมสุดท้ายแล้ว
ตีกันกู
Just give up.
You have defeated an enemy.
กูว่าตัวไหนรักตา รักตากู
Oh man, that's the stuff.
เดี๋ยวกูเอาของมันมา
<laughs> มาถือขาในปอบเจ็บใจเห็นเว้ย
Don't worry, I've got my ways.
เอาเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนจะข้าว
เป็นได้ ดีแท้ดีแท้
One shot, one kill.
มาตามกู
แพ้อีกแล้วโอ้ยอยากอายเด้อยากอายภาษาหลานเด้เรื่องนี้บักตาก็จะเอาไปเว้าได้แต่ว่าไอ้มีนแพ้เตี๋ยวแต่อ๋อแต่แต้มแต้มแต้มสี่นาทีชนะแต้ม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  อับอายแฮง เบอร์หนึ่งแพ้เบอร์สอง
บอกแว่นที่ดอก
เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อ
ก็แว่นมึงแพ้กูเลย
เจ้าก็เอาแว่นมาสู่น้ำข่อยเจ้าสัน
ข้าวอ่ะ ไม่ได้ข้าวอ่ะ กินแล้วครับ
อืม
ทอดเนาะ
ฮะ
ทอดเนาะ
เห็นดีบ่
บ่
โอ้เศร้าแล้วยอมแพ้ยอมแพ้แล้วเว้ย
เปลืองแบตกู เอากูเอาแว่นนะเอาน้ำกันนะเอาแว่นน้ำกันนะ
ว่า
ฮะ